จิ้มกับหยังกะแซ่บพี่น้องสูตรเนี่ยสวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนด้วยจ้า พอกันอีกแล้วกับอีหล่าหมอนกิ่ว <laughs> ตบมืออีกแล้ว <laughs> จ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้กะถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนี่จักรอบ่ฮู้แต่ว่ามีแฟนคลับถามมาอยู่ว่า อยากได้สูตรน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ มื้อนี้สิเฮ็ดเป็นกลางๆเนาะค่ะสิเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตร กินกับหยังกะแซ่บ <laughs> ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราเบิ่งวัตถุดิบกันเลยว่ามีอีหยังแหน่เนาะค่ะจ้าพี่น้องมาเบิ่งวัตถุดิบกันเลย ส่วนแรกพริกขี้หนูสวนทั้งเขียวทั้งแดงค่ะ เกลือแกง มะนาว รากผักชี และก็ต้นผักชี อันนี้จะเป็นกระเทียมจีนและกระเทียมไทยผงชูรส น้ำปลา น้ำตาลทราย น้ำตาลปี๊บค่ะ พร้อมแล้ว เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งคลิปวิธีทำกันเลยจ้า ไปเลย ขั้นตอนแรกสิพาพี่น้องต้มน้ำเชื่อมก่อนเด้อจ้า น้ำตาลทรายประมาณสามช้อนโต๊ะเด้อค่ะพี่น้อง น้ำตาลบักพร้าวจ้าสามช้อนโต๊ะคือกันเด้อค่ะ แล้วก็เพิ่มเกลือแกงลงไปครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำเปล่า หนึ่งถ้วยน้อยจ้า นำทุกอย่างไปตั้งไฟนะคะ เคี่ยวน้ำตาลจนส่วนผสมเข้ากันได้จ้า ละลายเข้ากันดีเด้อพี่น้องเด้อ ให้พี่น้องใส่เป็นน้ำตาลบักพร้าวแท้เด้อจ้า มันสิหอมหอม
พอละลายเข้ากันดีแล้วให้มันเหนียวแล้วพักไว้ให้เย็นแล้วค่อยไปปรุงเด้อจ้า
ปั่นบักพริกรอเลยเด้อจ้า อันนี้เป็นบักพริกขี้หนูสวนผสมทั้งเขียวทั้งแดงเด้อจ้า เราอยากได้สีสันสดใสบ่อยากให้เขียวอย่างเดียว มื้อนี้เฮ็ดหลายค่ะพี่น้อง ใส่บักพริกสามกำ ตอนปั่นบักพริกให้พี่น้องบีบบักนาวลงไปพร้อม มันซอยให้บักพริกบ่ดำจ้า เติมเกลือลงไปครึ่งช้อนเพื่อจะให้บักพริกบ่ฉุนเด้อค่ะ บ่เหม็นเขียวเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งเด้อค่ะ กับปิด พริกอ่อนค่ะเนี่ย พริกปั่นแล้วแต่พี่น้องมักเด้อจ้ะอันนี้เราสิเอาละเอียดอีกนิดนึงโอเคจ้ะแค่นี้พี่น้องเห็นบ่บักพริกมันสิบ่ดำเด้จ้ะสิเขียวสดเห็นบ่เวลาเราปั่นต่อไปสิปั่นส่วนของกระเทียมเด้อค่ะกระเทียมไทยกับกระเทียมจีนใส่กระเทียมจีนเศษสองส่วนสามของกระเทียม <laughs> ใส่ใส่กระเทียมจีนประมาณสองหัวเด้อค่ะกระเทียมไทยสองกำมือค่ะพี่น้องนี่แหละน้ำจิ้มซีฟู้ดต้องเน้นกระเทียมเด้อค่ะแล้วก็ต่อด้วยรากผักชีค่ะแล้วก็เอาใบมันนิดนึงเด้อค่ะรากผักชีประมาณสองหากเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะปั่นรวมลงไปเลยกระเทียมกับรากผักชีค่ะปั่นเตรียมไว้เลยโอ้ยหอมพี่น้องหอมคักเราก็ได้ส่วนผสมสองส่วนแล้วเด้อค่ะพี่น้องมีบักพริกแล้วก็กระเทียมเนาะค่ะอันนี้ก็สิหั่นบักนาวรอไว้เลยเด้อบักนาวมื้อนี้เราใส่บักพริกผสมไปแล้วหน่วยหนึ่งวันนี้ใส่อีกสามหน่วยเด้อค่ะเพราะว่าน้ำไอ้จิ้มซีฟู้ดมันต้องออกเปรี้ยวๆรสจัดๆแล้วก็มาถึงขั้นตอนปรุงเด้อจ้าอันนี้น้ำเชื่อมที่ต้มไว้ค่ะพี่น้องเราก็ตวงเอาเลยหนึ่งประมาณหกทัพพีเด้อค่ะปรุงรสต่อเลยเด้อค่ะใส่น้ำปลาบัดนี้หนึ่งทัพพีเด้อค่ะผงนัวค่ะประมาณครึ่งช้อนโต๊ะอันนี้กรณีเฮ็ดหลายเด้อค่ะคนส่วนผสมให้มันละลายพี่น้องอย่าเป่าใส่บักพริกกับกระเทียมเด้อค่ะต้องปรุงรสพวกนี้ให้มันได้ก่อนเด้อจ้ะบีบบักนาวลงไปเลยเด้อค่ะพี่น้องสูตรนี่เป๊ะเวอร์บอกเลยส่วนผสมที่ลงตัวเดี๋ยวอีหล่าหมอนกิ่วสิเขียนไว้ในคอมเมนต์แรกเด้อจ้าแต่ว่าก็สิบอกในคลิปแบบละเอียดแล้วสิสรุปให้เบิ่งให้สรุปให้ฟังท้ายคลิปอีกรอบนึงว่าส่วนผสมอีหยังใส่ซ้ำใดเด้อจ้าแต่ว่าพี่น้องก็เบิ่งตามไปนำเลยเด้อว่าอีหล่าใส่หยังจักซ้อนที่ว่าตั๋วกันเด้ <laughs> บ่ได้ตั๋วกันเด้อเฮ็ดแบบจังซี่ล่ะแซ่บมากตามลงไปคือเกลือเด้อจ้ะเกลืออีกครึ่งช้อนเด้อจ้ะ ละลายบัดนี้ <laughs> ต่อไปเป็นกระเทียมที่ปั้นไว้ค่ะ กระเทียมรากผักชีเด้อค่ะ หนึ่ง สอง สามช้อนโต๊ะลงไปเลยค่ะ พริกค่ะ พริกสองสวน หนึ่ง สอง สามช้อนครึ่งนะคะ ใส่ลงไปเบิดเลยค่ะ ที่เราปั้นไว้ใส่ลงไปเบิดเลยพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วก็คนใส่กันค่ะ จิ้มกับหยังกะแซ่บพี่น้องสูตรเนี่ย พอดีพอดี ท่านเห็นซิมสำเนียงคิดว่าพอดีแล้วแหม <laughs> เห็นว่าบักพริกบ่มีดำค่ะ บักพริกกับส่วนผสมนี่เขียว สดงาม แล้วมันก็บ่เสียง่ายเพราะว่าเราเอาพวกน้ำตาลเอาเกลืออิหยังไปต้มให้มันสุกเรียบร้อยแล้ว มันก็สิมีแค่ของสดที่มาผสมก็คือกระเทียมกับบักพริกแล้วก็รากผักชี นั่นแหละสูตรลงโตมากๆเลยค่ะ เอาไปลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดขายก็ได้เด้ ส่วนผสมหลักๆก็คือบักพริกขี้หนูสวนกระเทียมไทยกระเทียมจีนแล้วก็รากผักชีส่ำนี้ล่ะค่ะวัตถุดิบหลักมัน แล้วก็เราก็ปรุงรสปกติเลยบัดนี้ เปรี้ยวหวาน เห็นบ่ค่ะมันสิเหนียวเห็นบ่ คือเวลาเราไปจิ้มกับอาหารทะเลหรือว่าจิ้มกับหอยกับหยังมันสิติดกันกับแนวกินเราแหมกุ้งนี่โอ๊ยโอบกุ้งเลยล่ะน้ำจิ้ม แซ่บ ลงโต แซ่บบ่บ่ <laughs> แซ่บแบบบ่ต้องปรุงเพิ่มพี่น้อง โอ้ย ยกนิ้วให้สองนิ้วเลยเห็นบ่เห็นชัดๆ อยากให้เห็นชัดๆเบิ่ง นี่ล่ะสีมันสิประมาณนี้เด้อค่ะ พี่น้องมื้อนี้เฮาสิมีหอยโข่งเฮาหอยนามาจิ้มกินกับค่ะ กรอกใส่ขวดไว้ถ้ากินมื้อรุ่นเด้อพี่น้องเด้อ เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยภารกิจแล้วเด้อค่ะผู้ใดอยากได้สูตรกะ จดไปเฮ็ดได้เลยเด้อจ้าเดี๋ยวอีหล่าหมอนกิ่วสิลองจิ้มกับบักหอยให้เบิ่ง น้องเห็นบ่เนื้อแหม เนื้อน้ำจิ้มซีฟู้ดมันเกาะติดกับวัตถุดิบที่เฮาเฮ็ดมากๆเลย เนื้อเป็นเนื้อ ตัวเป็นตัว รสชาติออก เปรี้ยวนำ เค็มนิดนึง หวานตาม กลมกล่อมพี่น้อง สรุปแล้วแซ่บ สรุปแล้วว่าเป็นแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ลองไปเฮ็ดเบิ่งค่ะ ภูมิใจนำเสนอมากๆเลย <laughs> สิเลย จ้า ขอลาไปก่อน สวัสดีมีความสุข ลำลำรวยๆ ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมอีหล่าหมอนกิ่วเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนำแน่เด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ใจบ่อยู่แซ่บ เอาไปกินก่อนนะ